สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธกันเหมือนเดิมนะครับเนาะ สำหรับเอ็มวันนี้ที่เนินกุ่มบางกระทุ่มพิษณุโลก วันนี้ก็มาแกงหมูนะครับเนาะตอนนี้ก็ใส่ ผักไปหมดละ ตาเขาแกงหมูนะครับ วันนี้ ดูไปเรื่อยๆนะครับเนาะ แกงหมูนะครับวันนี้ แกงหมูใส่ พริกอ่อนนะครับแล้วก็มีถั่วฝักยาว ใส่ใบกะเพราด้วยนะครับ เพื่อให้มันหอมๆหน่อย เดี๋ยวเราก็มาปรุงกันเลยนะครับเนาะ ใครชอบรสอะไรก็ เติมกันเลยนะครับ แกงหมูนะครับวันนี้ ใส่ถั่วฝักยาว ใส่พริกอ่อน ตอนนี้ก็กำลังปรุงนะครับเนาะตากำลังปรุง แล้วก็ เติมน้ำหน่อยนะครับเนาะ ไว้สดเอาไว้คลุกข้าวได้นะครับสำหรับน้ำ ใส่ผงชูรสหน่อยใครชอบเยอะก็ใส่เยอะนะครับใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ก็มาคนกันครับ แกงหมู วันนี้ ง่ายๆรวดเร็วทันใจ หมูสับนะครับเนาะไม่ใช่หมูเป็นชิ้น ก็เรียบร้อยแล้วเติมเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะสำหรับแกงหมู วันนี้ตาเป็นคนแกงนะครับ วันนี้ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ